สวัสดีครับ พบผมช่องสจหนองกระมัลนะครับทุกคน คลิปนี้ก็ออกมา run-in ตอนกลางคืนนะครับ run-in รถ เพราะว่าเพิ่งประกอบเสร็จใหม่นะ แต่เมื่อกี้โหเจอพ่อแล้วทุกคน ต้องรีบไปนะ <laughs> เสียวเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะไปวิ่ง ถนนฝั่งอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า เพราะไม่มีไม่ค่อยมีพ่อนะ ทางนี้มันมีพ่อทุกคน นี่ละดินนะ แต่กลัวพ่อก็เลยรีบขับหน่อย มารันอิน เบาๆนะวันนี้ ลองสเตอร์ด้วย ว่าสเตอร์จะตัดไหม เพราะว่าผม remap ไป รอบหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะทุกคน ไม่รู้ว่ามันจะตัดไหมรถโล่งนะตอนคืนเส้นนครปฐม แต่ก็ไม่กล้าวิ่งเท่าไหร่นะกลัวพ่อนะทุกคน พ่อดุ นั่งขับนะครับทุกคน นั่งขับก็ร้อยสี่ได้ ตรงนี้เป็นเนินสะพานนะ ไหลจากเกียร์สี่ไปนะทุกคน มันก็ประมาณนี้แหละถ้าไหลเราไม่ได้ออกแบบจอดออกอะไรเงี้ย ผมว่าสเตอร์น่าจะหมดก่อนนะ รถพ่อมาทุกคน เราต้องรีบไปก่อน เย็ดเป็ดรถโดนไล่ว่ะ หมอบเลย นั่งขับก็พอแล้วนะทุกคน พอไล่ว่ะอยู่ข้างหลังว่ะทุกคนกำลังตามมาเลยว่ะ รีบเลี้ยวดีกว่า เลี้ยวกลับเลี้ยวกลับ เลี้ยวกลับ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  เยอะจริงที่นี่เยอะโคตรเยอะเลยตำรวจ นู่นอยู่ข้างในอีกแวบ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 เห็นปะ ไฟแดงๆอ่ะ น่าจะตั้งด่านข้างหน้านะ เสียวอ่ะ กลับดีกว่าเว้ย โอ้สับยกเว้ย โอ้ยมันสับกระเด้งว่ะ แม่งยกยันเกียร์สี่อ่ะ นั่งขับไปดีกว่า โอ้โหลมโคตรแรงอ่ะ นั่งขับได้ร้อยห้าสิบหน้าใหม่นะทน โดนพ่อไล่นะทุกคนตามตูดมาเลยเมื่อกี้ เราต้องรีบกลับนะ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้ว <laughs> รีบอย่างเดียวเลย อันนี้ไม่ได้หมอบนะทุกคนบินไม่สุดด้วย <laughs> ไอ้เหี้ยโหลดสะพานนะ ผมเสียวตำรวจนะทุกคนมันไล่ตามตูดมา หน่ว มีไฟแวบๆๆมาตามตูดมาเลย ก่อนผมออกจากซอยก็เจอนะทุกคน ออกจากซอยมาก็เจอรถ ซี บี สามร้อยอ่ะ เปิดไฟแวบๆๆๆตรงหน้า ผมไม่เอาแล้วดีกว่า <laughs> ไม่เอาแล้ว ก็ รันอินประมาณนี้นะทุกคน เราไม่กล้าขับแรงเท่าไหร่นะกลัว มันโบ๊ะบะมานะ ผมขอเข้าซอยดีกว่า เสียวชิบหายเลย โอ้ใจเต้นตับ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 เลย โอ้โล่งใจแล้วเข้าซอยแล้ว เกือบจะโดนอีกรอบหนึ่งรอบนั้นก็โดนไปแล้วนะทุกคนหายไปนานเนี่ย บักเวฟผมนะ บักวานน้องตูดม่วง ไม่ระแวงชิบหายเลย ก็ประมาณนี้นะทุกคน คลิปนี้ <laughs> โอ้โหกะว่าจะไปรันอินชิวๆจะไปหาหมอบหน่อยแต่ว่าสเตอร์มันหมดนะที่ขับดูนะเมื่อกี้รู้แล้วว่ามันตึง แต่รถไปต่อได้ ผมไม่กล้าไปเสี่ยงมันทุกคนกลัวตำรวจมากเลยเมื่อกี้ ตอนที่ออกไปก็เจอโอ้โห ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเข้าบ้านดีกว่า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะทุกคน ช่วงนี้ก็ออกกลางวันไม่ได้เลยตำรวจนครปฐมดุมากเลยทุกคนตอนนี้ผมมาอยู่นครปฐมนะ โอ้โหจับทุกซอยอ่ะผมก็โดนจับในซอยนะ เรื่องท่อแต่ไม่ได้โดนยึดนะ ดีดีมากยังมีรถตามตูดมาว่ะ เข้าบ้านนะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องสจหนองกระมัลด้วยนะครับสวัสดีครับ